การตกผลึกกับชีวิต เป็นศิลปะ ที่มันเรียบง่าย ที่ทำให้เรารู้สึก ปล่อยวางรู้สึก อิสระ จากความคิดจากอารมณ์หรือจากสิ่งรอบตัว มันกลายเป็น กฎจักรวาลที่ทำให้เราค้นพบ วิธีการ ที่จะใช้ชีวิตอย่างเรียบง่าย สงบท่ามกลาง ธรรมชาติ ผมรู้สึกถึงชีวิต และสัมผัสกับจิตวิญญาณของตัวเอง ที่เต็มไปด้วย ความสงบสุข กระบวนการของการวาร์ป โค้ดเป็น ศิลปะของการ จูนจิต เพื่อทำให้เรา เข้าถึงความ ดื่มด่ำของชีวิต เข้าถึง การค้นพบ จินนี่หรือยักษ์ในตะเกียงวิเศษ ที่ทำให้เราสามารถลิขิตชีวิตได้ตามใจปรารถนา มันคือความรู้สึกที่เริ่มต้นจากการ ค้นพบ ความสงบ อันล้ำลึก ที่เกิดขึ้นจากการมีสติ สัมปชัญญะอย่างแท้จริง